หน่อยจะมาแชร์เมนูนะคะ 6 สูตรแบบอร่อยอร่อยนะคะ ทีนี้ค่ะสูตรวันนี้นะคะที่หน่อยจะมาแนะนำเลยหน่อยจะเน้นไปทางโซดากับน้ำผึ้งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยจะมาแชร์เมนูนะคะ 6 สูตรแบบอร่อยอร่อยนะคะ ก็มีความแบบสดชื่นนะคะ เย็นชื่นใจค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่สามารถที่จะนำเข้าไปในร้านค้าได้นะคะ ทีนี้ค่ะสูตรวันนี้นะคะที่หน่อยจะมาแนะนำเลยหน่อยจะเน้นไปทางโซดากับน้ำผึ้งนะคะอ่ะทีนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปทำเมนูอร่อยอร่อยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนค่ะว่าเรามีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ หน่อยก็จะมีเมนูกาแฟด้วยนะคะ หน่อยก็เลยใช้กาแฟเป็นกาแฟเบอร์4ค่ะ ทีนี้ค่ะวัตถุดิบที่เหลือก็จะเป็นชาเขียวค่ะ ชาเขียวมะลินะคะ ต่อไปก็จะเป็นชาไทยค่ะ ชาไทยจากไต้หวันนะคะ ก็จะเป็นชาของเราเหมือนกันค่ะ Oriental Coffee ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นมัทฉะผงมัทฉะ 100% ค่ะของ Oriental Coffee นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็น้ำชาค่ะต่างๆนะคะ หน่อยก็จะทำมาเป็นเบสน้ำชาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนะคะเราก็จะมีมะนาวนะคะ แล้วก็โซดาค่ะ เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูแรกนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำแบบใส่กาแฟค่ะนะคะ ก็จะเป็นแบบอเมริกาโน่ค่ะ น้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ สูตรที่หน่อยจะแชร์นะคะ ก็จะเป็นสูตรแก้ว 16 ออนค่ะ น้ำผึ้งนะคะ หน่อยก็จะใช้อยู่ที่ 1 ออนค่ะ ใส่ลงมาเลย ทีนี้ค่ะมะนาวนะคะ หน่อยก็จะใช้มาที่ครึ่งออนค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะใส่มาที่ครึ่งออนนะคะ ครึ่งออนของหน่อยค่ะ ก็จะใช้2ปั๊มนะคะ 1 2ต่อไปนะคะตามด้วยโซดาค่ะ โซดานะคะ หน่อยแนะนำว่าให้ใส่ไปก่อนประมาณ3ออนนะคะเลย เดี๋ยวเทโซดาลงไป3ออน นี่เลยค่ะ3ออน แล้วก็คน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 ค่ะ ให้เข้ากัน แค่นี้เราก็จะได้เป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ ที่อยู่ด้านล่างค่ะเดี๋ยวหน่อยจะทำแบบนี้นะคะ ไว้ทั้งหมดค่ะ อีก5แก้วนะคะทำไมหน่อยถึงทำไว้คะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเทไปก่อนค่ะ แก้วแรกๆมันก็จะละลายเนาะ หน่อยก็เลยอยากให้ทุกคนค่ะได้เห็นนะคะ ว่าการแยกชั้นในแต่ละสีค่ะ มันก็จะมีความสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องละลายด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนชิมจะได้มีรสชาติที่เข้มข้นด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะ ครึ่งออนนะคะ แล้วก็โซดาค่ะ โซดานะคะก็3ออนเหมือนกันเลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็คนคนคนค่ะ เราได้ทั้งหมดมา 5 แก้วแล้วนะคะ หน่อยก็แนะนำว่าเดี๋ยวเราก็ไปใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ ทุกๆแก้วเลยเนาะ ชึบ นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็จะได้ทั้ง 5 เมนูเลยนะคะ เดี๋ยวก็เราจะใช้เป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ เป็นเบสพื้นฐานค่ะของเมนูต่างๆเลยนะคะ แก้วแรกนะคะ หน่อยก็จะทำเป็นอเมริกาโน่ค่ะ น้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ หน่อยก็จะใช้กาแฟ2ช็อตค่ะ น้ำกาแฟ2ออนนะคะ ซึ่งหน่อยก็ทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำกาแฟ2ออนของเราค่ะ ชึบ พอได้มาแบบนี้เสร็จปุ๊บค่ะ เราก็สามารถที่จะนำมา top ด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ไปใส่น้ำแข็งให้เต็มนะคะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแรกนะคะ เมนูต่อไปค่ะ ก็คือชาเขียวชาไทยค่ะ ชาเขียวชาไทยเราทำเป็นเบสน้ำชาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตวงค่ะ ปริมาณที่เราใช้นะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ 2 ออนเหมือนกันค่ะ สังเกตดูนะคะว่าปริมาณด้านบนเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะคะ 2 ออน ชาเขียวค่ะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มเหมือนกันค่ะ นี่เลย ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นชาไทยนะคะ เมนูพวกนี้ที่จริงแล้วทำง่ายนะคะ แต่ว่าอร่อยแล้วก็สดชื่นมากๆนะคะ หน่อยก็จะใส่มาที่2ออนเหมือนกันค่ะ หน่อยก็จะใส่มาที่2ออนเหมือนกันค่ะ จึ๊บ ใส่น้ำแข็งให้เต็ม ทีนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นมัทฉะนะคะ แล้วเราก็จะมาทำน้ำมัทฉะไว้ค่ะ น้ำมัทฉะนะคะ หน่อยก็จะเอาน้ำร้อนนะคะ มาใส่อยู่ในนี้ค่ะ 2 ออนนะคะ 2 ออน ผงมัทฉะ 2 ช้อนค่ะ นี่เลย นี่นะคะ คนคนคนให้เข้ากันค่ะ เป็นฟองแบบนี้เสร็จปุ๊บค่ะ เราก็จะมาเทค่ะ มัทฉะด้านบนนะคะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ เมนูสุดท้ายนะคะ ง่ายๆค่ะ น้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ ท็อปโซดาลงไปเลยค่ะ ที่เหลือ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าหน่อยจะแชร์เป็น 6 เมนูนะคะ เมนูสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นเมนูที่ทุกคนค่ะ มีวัตถุดิบอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ หลายๆคนก็อาจจะมีเป็นน้ำแดงเฮบูบอยแบบนี้ค่ะ อยู่ที่บ้านนะคะ เราก็เลยมาสร้างให้ครบทุกเมนูเลยก็แล้วกันนะคะ ทีนี้ค่ะเมนูสุดท้ายนะคะ ของเราก็จะไม่ได้แยกชั้นกันค่ะ เราก็จะผสมกันให้หมดเลยนะคะ ก็จะมีความแบบแยกชั้นเบาๆนะคะ ด้านบนแค่นั้นเองค่ะ ส่วนตัวนี้เขาจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ หน่อยก็เลยจะใส่มาแค่ครึ่งออนค่ะ หรือว่า 15 ml นะคะ ครึ่งออน แล้วก็เอาความหอมของน้ำผึ้งค่ะ เข้ามาร่วมด้วยนะคะ นั่นก็คือครึ่งออนค่ะ เหมือนกัน น้ำมะนาวค่ะ ครึ่งออนนะคะ อย่างละครึ่งครึ่งครึ่งหมดเลย ใครชอบเปรี้ยวมากนะคะ ก็หน่อยแนะนำว่าให้ใส่ไปแบบเยอะๆได้เลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือค่ะ โซดาค่ะ 3 ออนนะคะ แล้วเราค่อยมา top โซดาที่เหลือด้านบนอีกทีหนึ่งค่ะ ปึ๊บ คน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  แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ นี่เลย แล้วก็มา top หน้าด้วย โซดาที่เหลือ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้ง 6 เมนูนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่แบบทำง่ายๆนะคะ แล้วก็หน่อยคิดว่าใครๆก็ทำได้เนาะ แล้วก็วันนี้ค่ะหน่อยก็เลยรวบรวมนะคะ เมนูที่ทำด้วยน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ มาทำให้ครบหมดเลยค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยดีกว่าเนาะ หน่อยจะเริ่มจากแก้วแรกก่อนนะคะ เมนูนี้นะคะ หน่อยกินบ่อยนะคะ อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ ด้านล่างนะคะ มีความหอมน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็มีความแบบสดชื่นนะคะ เหมือนน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ ปกติทั่วไปเลยนะคะ ก็จะมีความหวานแบบพอดีพอดีนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะคนลงไปด้านล่างดีกว่า พอได้ความแบบเป็นกาแฟลงมาด้วยนะคะ เขาจะมีความเข้มความหอมความกลมกล่อมนะคะ นี่เมนูนี้ค่ะอร่อยนะคะ เพราะว่าทานบ่อยด้วยเนาะ เราลองมาดูชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ วิ กลิ่นชาเขียวแบบขึ้นจมูกเลยอะ่ะ มันมีความหอมแบบของชาค่ะ มีความหอมของดอกมะลิด้วยเบาๆนะคะ เฮ้ยอร่อย เมนูนี้อร่อยอร่อยมากเลยค่ะอยากให้ทุกคนได้ลองจังเลยมันมีความหอมความฟุ้งค่ะของชาเขียวนะคะแล้วก็อมเปรี้ยวอมหวานค่ะเบาๆนะคะมีความน้ำผึ้งค่ะหอมๆนะคะอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยมากต่อไปชาไทยค่ะชาไทยน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะสีสวยมากเลยเหมือนชามะนาวนะคะ อร่อยอีกแล้วว่าไม่ได้มีความซ่าๆของโซดาค่ะเบาๆนะคะแล้วก็มีความหอมของชาค่ะคล้ายๆกันนะคะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนรสชาติชาเฉยๆเนาะต่อไปค่ะก็คือเมนูเบสิกค่ะน้ำแดงน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะก็จะเป็นเมนูพื้นฐานเลยค่ะที่เรามีกันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ต้องบอกว่าเมนูพื้นฐานอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีความหอมค่ะความสดชื่นนะคะที่สำคัญเลยค่ะพอใส่น้ำผึ้งเข้าไปร่วมด้วยค่ะมันมีกลิ่นน้ำผึ้งเบาๆนะคะแล้วก็หอมๆนะคะโอ้ยชวนสดชื่นมากๆต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรพวกนี้ค่ะเป็นสูตรที่ไม่ได้หวานมากจนเกินไปถ้าเกิดว่าใครชอบหวานๆนะคะหน่อยแนะนำว่าให้ใส่น้ำเชื่อมนะคะเพิ่มเติมลงไปเนาะเพราะว่าตัวน้ำผึ้งค่ะเขาให้ความหอมแล้วก็ความหวานระดับหนึ่งแล้วนะคะต่อมาค่ะเป็นเมนูแบบ มัทฉะนะคะใส่มัทฉะห้ามพลาดเลยนะเขาจะมีความสดชื่นด้วยนะคะตัวนี้ กลิ่นมัทฉะหอมเลยค่ะแล้วก็ปนด้วยความหวานของน้ำผึ้งค่ะมะนาวด้วยนะคะสดชื่นหมดเลยอ่ะอร่อยหมดเลยทุกคนนะคะลองไปทำตามกันดูนะคะลองทดลองดูนะหน่อยคิดว่าแบบเมนูพวกนี้ค่ะทำง่ายแล้วก็ work มากๆนะคะเมนูพื้นฐานเหมือนกันค่ะน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ อันนี้คุ้นเคยอยู่แล้วค่ะอมเปรี้ยวอมหวานมีความเป็นน้ำผึ้งนะคะ ใช่ แล้วก็ซ่าๆค่ะเย็นชื่นใจนะคะเนาะ ทั้งหมดนะคะก็6เมนูค่ะหน่อยทำในคลิปเดียวนะคะก็จะเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานด้วยนะคะแล้วก็ทำง่ายๆนะคะหน่อยอยากให้ทุกคนค่ะลองไปทำตามกันดูนะคะถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงค่ะลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปค่ะมาแชร์กันนะคะว่าเราได้ผลยังไงบ้างเนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากให้หน่อยมาแชร์อุปกรณ์ตัวไหนนะคะบอกคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะหรือจะเป็นเครื่องชงค่ะตัวเล็กตัวใหญ่นะคะเครื่องแบบไหนนะคะอยากให้หน่อยมาแชร์มารีวิวค่ะบอกกันเข้ามาได้นะคะก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ค่ะกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ